รายงานผลการปฏิบัติงาน ข้าพเจ้า นางเพ็ญศรี เกิดเทิดวงศ์ ตำแหน่งศึกษานิเทศก์วิทยฐานะ ชำนาญการพิเศษ กลุ่มงานเลขานุการคณะกรรมการติดตามตรวจสอบการประเมินผล และนิเทศการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 2ภารกิจงานที่ได้ปฏิบัติ การวิเคราะห์ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน O-NET วิชาภาษาอังกฤษ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปีการศึกษา 2564 สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 2 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อวิเคราะห์ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน O-NET วิชาภาษาอังกฤษ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปีการศึกษา 2564 สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 2 เพื่อเป็นข้อมูลสำหรับใช้ในกระบวนการตัดสินใจ และกำหนดแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยทำการวิเคราะห์คะแนนผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน O-NET ปีการศึกษา 2564 วิชาภาษาอังกฤษ ด้วยสถิติพื้นฐานค่าเฉลี่ย ผลการวิเคราะห์สรุปได้ดังนี้ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 1. วิชาภาษาอังกฤษจำนวน 32 ข้อ รูปแบบข้อสอบ 1 รูปแบบ คือปรนัย 4 ตัวเลือก 1 คำตอบ ข้อละ 3.125 คะแนน 2. สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 2 ปีการศึกษา 2564 มีนักเรียนสมัครสนใจเข้าสอบ 1,732 คน พบว่าระดับเขตพื้นที่การศึกษา มีคะแนนเฉลี่ย 18.03 ซึ่งต่ำกว่าระดับประเทศที่มีค่าคะแนนเฉลี่ย 39.22 3. มาตรฐานการเรียนรู้ที่เขตพื้นที่ควรเร่งรัดพัฒนา เนื่องจากคะแนนเฉลี่ยของเขตพื้นที่ต่ำกว่าคะแนนเฉลี่ยระดับประเทศ 4. จากการวิเคราะห์ร้อยละของนักเรียนที่ตอบถูกในแต่ละข้อสำหรับเขตพื้นที่ฉบับที่ 3 พบว่า ข้อสอบข้อที่ 29 มีร้อยละของนักเรียนที่ตอบถูกร้อยละ 18.02 ซึ่งเป็นข้อสอบที่นักเรียนตอบถูกน้อยที่สุด และข้อสอบที่นักเรียนตอบถูกมากที่สุดคือข้อ 5 ร้อยละ 58.60 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 1. วิชาภาษาอังกฤษ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีจำนวน 32 ข้อ ข้อสอบ 1 รูปแบบ คือ ปรนัย 4 ตัวเลือก 1 คำตอบ ข้อละ 3.125 คะแนน 2. สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 2 ปีการศึกษา 2564 มีนักเรียนสมัครใจเข้าสอบ 301 คน พบว่าระดับเขตพื้นที่มีคะแนนเฉลี่ย 26.14 คะแนน ซึ่งต่ำกว่าระดับประเทศที่มีคะแนนเฉลี่ย 31.11 คะแนน 3. จากการวิเคราะห์ร้อยละของนักเรียนที่ตอบถูกในแต่ละข้อสำหรับเขตพื้นที่ฉบับที่ 3 พบว่า ข้อสอบข้อที่ 13 มีร้อยละของนักเรียนที่ตอบถูกร้อยละ 18.60 ซึ่งเป็นข้อสอบที่นักเรียนตอบถูกน้อยที่สุด และข้อสอบข้อที่ 1 มีร้อยละของนักเรียนที่ตอบถูกร้อยละ 38.57 ซึ่งเป็นข้อสอบที่มีนักเรียนตอบถูกมากที่สุด ข้าพเจ้าขอจบการรายงานผลการปฏิบัติงานแต่เพียงเท่านี้ ขอบพระคุณค่ะ